ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับเครื่อง อี ที เก้าห้า นะครับเดินหอบนะครับ อี ที เก้าห้า นะครับตอนนี้ก็คือสูบน้ำอยู่นะครับอ่าพอดีก็เลยเร่งเบานะครับก็จะ ดูลักษณะการเดินหอบนะครับ อ่า อี ที เก้าห้า ก็เดินหอบได้นะครับ อ่านี่ก็คือลักษณะการเดินหอบนะครับหนึ่งจังหวะนะครับ อ่า อี ที เก้าห้า ก็เดินหอบได้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ใช่ท่อแต่งนะครับท่อเดิมๆนะครับ กำลังเครื่องดีครับกำลังเครื่องดีนะครับเดินหอบเลย ถีบนะครับไม่ยอมดับนะครับ สู้